ในการเลือกตั้งนายกและสมาชิก นะเทศบาลของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ เรามีคำร้องรวมทั้ง เรื่องความปรากฏต่างๆเนี่ยนะฮะจำนวน100เรื่องด้วยกัน นะครับ100เรื่องด้วยกันเนี่ย เรามีจำนวนเทศบาลอยู่121แห่ง ถ้าเฉลี่ยก็แห่งหนึ่งก็ไม่ถึง1เรื่องนะครับก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ดูแล้วเยอะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบจำนวนองค์กรปกครองท้องถิ่นหรือเทศบาลที่เรามีเนี่ยก็เฉลี่ยไม่ถึง แห่งละ1เรื่องนะครับ โดยคำร้องรวมทั้งความปรากฏทั้ง100เรื่องเนี่ยนะครับเราดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วส่วนใหญ่นะครับก็เหลืออีกประมาณ45เรื่องนะที่อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับซึ่งในการดำเนินการ สืบสวนไต่สวนหรือรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนั้นเนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีพยานบุคคลรวมทั้งพยานเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับในช่วงนี้เราก็จะติดปัญหาในเรื่องของการสอบปากคำพยานบุคคล เนื่องด้วยอยู่ในช่วงระหว่างการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับพยานบางคนเนี่ยก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาแล้วก็ในพื้นที่บางแห่งบางตำบลบางหมู่บ้านเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาด เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ระยะเวลานานกว่าปกติเล็กน้อยนะครับซึ่ง ระยะเวลาในการทำสำนวนการสืบสวนไต่สวนเนี่ยที่อยู่ใน อำนาจของคณะกรรมการระดับจังหวัดเนี่ยก็อยู่ที่50วัน ถ้า50วันไม่แล้วเสร็จเนี่ยก็ขออนุมัติไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งนะเพื่อขอขยายได้ครั้งละไม่เกิน15วันนะครับอันนี้ก็เราก็จะพยายามดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับในส่วนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศผลการเลือกตั้งไปแล้วนั้นนะครบถ้วนทุกตำแหน่งนะครับครบถ้วนทุกตำแหน่งทั้ง121แห่งทั้งนายกทั้งสมาชิกนะครับ บางตำแหน่งเนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนไต่สวนนะในเรื่องของการทำสำนวนการ คำร้องต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าภายหลังเนี่ยพบว่า มีพยานหลักฐานยืนยันได้ว่า ผู้ดำรงตำแหน่งนายก เทศมนตรีหรือผู้ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลรายใดเนี่ยนะครับ มีพยานหลักฐานชัดเจนว่าได้กระทำการในการฝ่าฝืน กฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็เป็นอำนาจหน้าที่นะครับที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยจะได้ยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์นะฮะเพื่อให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปรวมทั้งในเรื่องของการเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งนะครับรวมทั้งการระงับสิทธิสมัครรับเลือกตั้งด้วยนะครับ
ครับในกระบวนการตรงนี้ครับมีกรอบระยะเวลาไหมครับที่ว่าการสอบสวนนะครับ
นอกจาก50วันแล้ว มี
ในการพิจารณาคำร้องรวมทั้งพิจารณาสำนวนการสืบสวนไต่สวนของคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ก็จะพิจารณา ภาพรวมของทั้งทุกจังหวัดเลยก็จะมีเป็นจำนวนมากนะครับก็กรรมการการเลือกตั้งก็จะพิจารณาโดยเร็วนะครับโดยเร็วแล้วก็เมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีประเด็นที่จะต้อง ยื่นศาลอุทธรณ์นะครับเพื่อที่จะให้เพิกถอน สิทธิ์เลือกตั้งนะหรือระงับ สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นอำนาจหน้าที่ของศาลอุทธรณ์แล้วว่าท่านจะพิจารณาตามกรอบระยะเวลาเท่าไหร่ครับ ทุกการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับก็จะมีกลุ่มคนหรือว่าบุคคลนะฮะที่แสวงหาประโยชน์จาก การเลือกตั้งนะฮะแสวงหาประโยชน์จากผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ถูกร้องเรียนหรือร้องคัดค้านนะครับว่าสามารถที่จะวิ่งเต้น นะวิ่งเต้นให้กกต.ประกาศผลโดยเร็ววิ่งเต้น นะให้กกต.ยกคำร้องนะหรือวิ่งเต้นให้กกต.ให้ใบแดง ใบเหลืองใบดำอย่างเงี้ยมันมีทุกการเลือกตั้งนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะก็จะเป็น กลุ่มมิจฉาชีพมากกว่านะครับเพราะว่าการที่จะไปให้ข่าวเช่นนั้นเนี่ยนะครับ ผมรับประกัน 100% เลยว่าไม่สามารถดำเนินการได้นะครับไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเช่นเมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยที่ไป หลอกลวงนะฮะผู้สมัครรับเลือกตั้งรายหนึ่งว่าจะไปวิ่งเต้นเพื่อให้ล้มใบแดงคดีเลือกตั้งอย่างเงี้ยนะครับเราก็ได้ซ้อนแผนร่วมกับทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับเข้าจับกลุ่มได้นะฮะแล้วก็ ลักษณะเช่นนี้นะฮะก็ยังมีต่อเนื่องนะครับก็ยังมีต่อเนื่องเราก็อยู่ระหว่างการวางแผนกันหลายๆอย่างอยู่ครับผม ฝากไปยังผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ ทั้งที่ได้รับเลือกตั้งและไม่ได้รับเลือกตั้ง เป็นหน้าที่นะครับที่จะ ท่านจะต้องยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายในการเลือกตั้งต่อผมนะครับจะมายื่นที่สำนักงานกกต.จังหวัดก็ได้หรือจะไปยื่นที่หน่วยรับบริการที่เราประชาสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านจะต้องยื่นภายในวันที่ 28 มิถุนายน 2564 นะครับแต่ขอความอนุเคราะห์ให้มายื่นก่อนนั้นเผื่อที่จะได้มีการแก้ไข นะครับเพิ่มเติมอะไรถ้าเกิดมาวันสุดท้ายเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับท่านที่ไม่ยื่นภายในกำหนดเนี่ยนะครับรวมทั้ง ยื่นไม่ครบถ้วนถูกต้องและยื่นเป็นเท็จเนี่ยนะครับก็จะมีอัตราโทษสูงสุดนะครับจำคุกตั้งแต่1ปีถึง5ปีปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาทรวมทั้งศาลเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเป็นระยะเวลา5ปีนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นหน้าที่นะครับจะได้ละเลยนะครับ มีข้อขัดข้องในเรื่องของการจัดทำบัญชีและรับรายจ่าย สามารถติดต่อได้นะครับที่สำนักงานกกต.จังหวัดเชียงใหม่ 053 112 347-8 นะครับ 053 112 347-8 เราจะมีเจ้าที่นะครับคอยอำนวยความสะดวกนะครับให้กับท่านในการยื่นบัญชีรับรายจ่ายรวมทั้งให้คำปรึกษาต่างๆนะฮะท่านที่มาเป็นกลุ่มนะครับก็สามารถที่จะนัดวันได้นะครับเพื่อความสะดวกในการอำนวยความสะดวกให้กับท่านครับ
โอเคครับผม